เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็น stream พิเศษนะครับ เนื่องจากอย่างน้อยผมถึง Master แล้วผมก็ต้องขอกด stream เพื่อเราถึง Master แล้วนะครับ หลังจากที่เล่นกันมาประมาณปีกว่านะครับก็เราก็ถึง Master เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก Bronze ถึง Master นะครับ เชี่ยเอ้ย
Killing.
สุดยอดเลยครับ โอ้โหแบบโคตรเท่โคตรชอบ เย็ดเคว่ะฮอตดอกครับ โอ้โห นี่มัน Master นี่มัน Master เทลหรือวะเนี่ย โอ้สุดยอด นี่คือ Master นี่คือคนเล่นกันยังไงเนี่ย เล่นกันเหมือนพี่ เล่นกันเหมือนบอสเล่นกันเหมือน Diamond ปะเฮ้ยเหลืออีก3 ชั่วโมง Master ผมทำไมไม่มีใครคุยอะไรกันเลยเนี่ยครับ ผมนึกว่า Master จะแบบต้องมีการสื่อสารกันไว้แบบว่าไอ้เฮ้ยเอ้ยกูมีของคนนี้แล้วว่ะ มีของนี้แล้วว่ะเพื่อนมาเอาของดิอะไรประมาณนี้ครับ ไม่มีเลยนะครับ หรือว่าเขาแค่ขี้เกียจคุยหรือว่าต้องรอบวนก่อนนะ เดี๋ยวนะ นี่คือออกเทนเขาอยากจะบวกเหรอเนี่ย ออกเทนใจเย็นนะ ออกเทนใจเย็นนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่คือ3 ชั่วโมงก่อนนี้วันจะเป็นตัดแรงหรือวะเนี่ยคือทุกคนแบบว่า try hard กันมากเลยนะคือแบบไอ้เหี้ยคุณมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยครับ เพื่อนคือเพื่อนพวกนายเกาะขาวนะเพื่อน คือถ้าเกิดพวกนายเจอ hack เซอร์โปนี่แบบโดน ส่วนรวดเดียวหายเลยนะเพื่อนเรามีกาปิต้านะเพื่อน What the fuck? ว้าว easy เฮ้ยเอ้ย Master มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ออกเมื่อกี้คอริซอนคือสวนหายเลยเหรอวะ หายเลยอะ ที่หายไปเลยอะหายจากโลกเลยอะแลมพาร์ดเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย เฮียโคตรเหลือเชื่อ ส่วนยิงปุ๊บหายปั๊บ เฮียอะไรวะเนี่ย มีเวลาไอ้เรียกเลยนะครับ ไปไหนต่อเพื่อน เอ้ยแต่ฮอริซอนนี่มันเขาใช้ เอออ๋อแต่ออกเทนยิงแปลกๆอ่ะ เมื่อกี้แบบ ยิงแบบเฮี้ยมากอ่ะ ยิงแบบเฮี้ยโป๊เนี่ยมึงอ่ะ เดี๋ยวไปไหน
Shield.
เรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้ว เรามาแล้วเพื่อน ออกเทน นายไม่ต้องกังวล เรามาแล้ว เราคือ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามาทำไมตรงนี้เพื่อน แต่ว่า
Mana wahine ain't dead yet.
โคตรเหี้ย ไอ้เหี้ย ภูมิใจว่ะ เหี้ยถ้าเกิดผมไม่เป็น750คนในภูมิภาคนะไอ้เหี้ยทีมแข่งต้องเข้าแล้วครับสปอนต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะเนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย มันไม่ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ยคือผมไม่ได้อวดนะครับเนี่ยคือ skill ยิงผมนี่เอาเรื่องกับพอนะแข่งเลยนะครับคือ Diamond อ่ะมันคือ rank ที่สตรีมเมอร์เขาอยู่กันนะครับแต่ว่า Master อ่ะมันคือ rank ที่นักแข่งกับสตรีมเมอร์เขาอยู่กันนะครับ เชี่ยเอ้ยแต่ว่าสุดแต่ว่าเสียดายครับ3 ชั่วโมงอ่ะผมจะได้เล่นกับพวกเขาอ่ะ
Regret letting Mad Maggie off the leash.
3 ชั่วโมง ไม่หรอกครับเดี๋ยวแต่วันนี้น่าจบเร็วแหละผมแค่มาลองเชิงเฉยว่า มันเกมมันยากแค่ไหนนะครับ แต่คือก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไม Master มันขนาดโซโล่แล้วมันยังมีคนเล่นดูโออยู่ได้ 7K ทุกคนเห็นไหมน่ะสีแดงอ่ะสีแดงผมได้รางวัลเปล่าไม่ได้ครับยังได้อันปกติอยู่ครับทุกคนเห็นไหมครับสีแดงอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยยังสวยเลยไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงมา
Munted an enemy.
น่าจะเป็นคลิปตอนผมเล่นเกมตอนผมกำลังไต่แรงอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่แรงนี้นะ นั่นมันแรงของเด็ก เด็กกระโปรงเล่นกันนะครับ อะไรสีแดง เป็นแรงสูงสุดเลยครับเป็นเขาเรียกว่า Skydive Trail ครับ Easy man Easy dude easy easy ว้าว
Charging my shields, cuzzies.
ไอ้เหี้ยสปอนทั้งเข้าอะไรสัตว์ เหี้ยชอบว่ะหนุกดีว่ะ3 ชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะตัดแรงนะครับ คิวแชมป์ด้วย จริงดินั่นแชมป์เหรอโอ้ถ้าแค่นี้แชมป์นะครับน้องโจพีเรเตอร์ก็เป็นของพี่แล้วครับ750คนในประเทศไทยครับเอ้ยในภูมิภาคเอเชียครับ เฮ้ยคนหล่อ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยผมตายแล้วว่ะเหี้ยพูดตามตรงเลยผมตายเนี่ยถ้าเลดไม่เปิด portal ที่ผมตายเนี่ยครับเลด portal เลด เลด ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าเห็นกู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 ไม่ friend อย่าเห็นกูอย่าเห็นกูไม่ friend เลดกูมาแล้วเพื่อนเลด นายต้องไม่ตายคนเดียวเพื่อน เอาล่ะครับเลดนายคุยกับเราซิว่านายมี respawn beacon ไหมเพื่อนโอ้โหมี R301 ด้วยว่ะแลม
Rings near, ring close for 60. Sweet.
คือผมตอนนี้คือผมกำลังคิดว่าผมจะดมวงตู้ดมวงไปหรือเปล่านะครับ เฮ้ยแต่ว่ามันมี ตรงนั้นอยู่เห็นปะเนี่ยตรงนั้นอะ คือถ้าเกิดผมดมวงสู้ได้อยู่นะ
All right, girl. Right by the ring.
ไม่
Healing up.
ใช่ดมวงผมต้องรอให้
Got a bit average, eh?
วงบีบแล้วค่อยไปชุบอ่ะไม่งั้นตายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสองคนนี้น่าจะตายนะหลังจากที่ผมชุบเสร็จ โอเคปะเราได้แผนแล้วนะครับเหลือแค่เราต้องทำตามแผนที่เรา ต้องการเป็นนะครับ
Rings a sneeze away and closing in 30. Marvelous.
ซึ่งผมว่า ปั๊บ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 ไม่มีแต่ดำแต่ดำโอ้ชิต พี่ เห็นผมนะครับ
Rings a tickle away and closing in 10.
ไม่เห็นปะวะเฮียถ้าเห็นนี่ชิบหายนะสวัสดีจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วเขาไปกันแล้ว ตีที่ชนะ ตีที่ฆ่าเลดไปกันแล้วครับผมน่าจะมีเวลาชุบอยู่สักพักหนึ่งแต่สองคนนั้นลงมาไม่มีเกาะนะครับไม่มีเกาะนะครับผม เขาว่าไม่มีเกาะคืออะไรคือเขาก็ไม่มีเกาะนะครับแล้วแต่ผมมีแว็กวิงแมนให้ออกเทอยู่นะครับ เพื่อนนายได้เกิดใหม่แล้วเพื่อนบุญคุณเนี้ยเราชดใช้ให้นายแล้วนะเพื่อน ไปละบาย
This time will be different.
<laughs> เพื่อนบอกกูมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย ตุ้งแช่ต้นละตุ้งแช่ <laughs> เฮียปืนสองไม่มีไอ้สัตว์เอาปืนแรกมาอะไรเนี่ยออกเทนโบกมือเหรอ อ่ะเราไปหาแล้วเพื่อนว่าไงเพื่อน อันนี้คือเรามาทำอะไรกันเนี่ยเพื่อนเพื่อนสงสัยไอ้เหี้ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเกาะก็ขาวของก็ไม่มี คือตอนนี้เราเหลือแค่ต้องหลอยวิธีเดียวเลยครับต้องหลอยเกาะต้องหลอย กล่องคนอื่นเข้ามานะครับซึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่า เลดต้องเจอกับกล่องแล้วก็เจอกับ ออกเทนต้องเจอกับกล่องนะครับตอนนี้เลดเขากำลังคงพยายามหาตำแหน่งอยู่นะครับคงกำลังสื่อสารกับเพื่อนใน Discord ว่าฮัลโหลมุชิมุชิเพื่อนเพื่อนทางนี้เพื่อนทางสะดวก ทางสะดวกทางสะดวก
Ring ain't far. Got 45 till she closes.
อะไรวะ
Let's go this way.
อ๋อไปดิรออะไรไปออกเทนออกเทนซิกแซกซิกแซกเพื่อน โอเคครับเขาคิวแล้วครับผมแต่ผมไม่มีคิวนะครับผมไม่มี stim เหมือนออกเทนนะครับ แย่แย่ว่ะไม่เจอกล่องเลยอ่ะคือถ้าเจอกล่องสักนิด สักหน่อยอ่ะจะเป็นบุญตาต่อสวรรค์นะครับแต่โชคร้ายนะครับที่ไม่มีกล่องแล้ว ก็
Enemy over there.
ตรงนั้นก็มีคนอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังเล่นขอบวงกันได้นะครับขอบวงก็ยังมีอยู่นะครับ ชี้อะยิงกันแล้วทุกคนเขายิงกันแล้วครับไอ้เหี้ยคือผมก็ไม่รู้จะทำไงดีวะ เชี่ยแบบไอ้เหี้ยเอ้ยนี่กูต้องมาเล่นติ่มใน Master เหรอวะเนี่ย
We're already in the ring.
อ้าวโดนยิงแล้วครับผมจบแล้วครับ GG แล้วครับ
Slow down now. Only two
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงยิงเอ้ยเดี๋ยวนะสองตีใช่ปะ แต่ไอ้ตีนั้นอย่าให้ตีนั้นมายิงเราแต่ว่ายังไงเชี่ยผมว่าไม่ไหวว่ะยังไงก็ไม่ไหวว่ะอาจจะได้ที่สองนะครับคือแต่ที่สองก็โอเคนะครับสำหรับ Master ที่สองผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ เชี่ยบินแล้วครับผมทุกคน มันบินแล้ววิวบินไปเลยเจ้านกน้อยมันบินมาหาใครมันบินมาหาเราหรือเปล่าไม่มันบินไปหาตำแหน่ง เลดยิงไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันบินมาหาเรานี่หว่า จิบหาย เอ้ยไม่สองตีนั้นมันบวกกันอยู่
It's poaching season.
ใช่ปะ มันบวกกันมันบวกกัน my friend มันบวกกัน ผมว่าจังหวะนี้คือเราต้องพยายามไปหากล่องให้ ออกเทนนะครับว่า นี่กล่อง
Egg here. Gonna loot here. No cutting in, cuzzy.
กล่องเพื่อนกล่องอยู่นี่บอกกล่องอยู่นี่เพื่อน กล่องอยู่นี่เพื่อน
One minute, ring's not far.
โอเคเพื่อนแบ่งของกันดีๆแบ่งสรรกันดีๆแบ่งสรรกันดีๆไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเรายังมีเวลาเรายังมีเวลาวงยังใกล้พวกมันยังบวกกันอยู่เราต้องหากล่องที่สองให้เจอเพื่อนกล่องที่สองเพื่อนกล่องที่สองไอ้เหี้ยใจเย็นก็ได้มึงกล่องที่สองไอ้เหี้ยผมจะอยู่ในวงด้วยว่ะไอ้เหี้ยกล่องที่สองเพื่อนนายต้องหากล่องที่สองให้เจอเลดไอ้ไม่ให้ของต้องเป็นของออเทนดิทำไม เหี้ยเอ้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยผมไม่มีปืนสองว่ะ เออ เดี๋ยวช่วยผมกูช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยเพื่อน ไอ้เจี๊ยนี่ผมกลายเป็นกล่องที่สองเลยวะเนี่ย เออ